ซอยยังก็บ่ซอย
มันบ่นอะไรวะ
สบายดีพี่น้องบ่นหั่นแหละ
บนเอา
เอา
ย่างเราไปเรามาจะบ่เห็นได้ซอยหยังเด้
สบายดีพี่น้อง
เจดามึงบ่ย่านเดี๋ยวสบายดีพี่น้องกัน
มันบ่ได้พี่น้อง
มามามา
กูเปิดโหมดเครื่องบินแล้วเฮ้ย
ไปแต่บ่อยากโง่เครื่องหยังก็บ่โง่
มันตัดสัญญาณไปแล้ว
ลูกว่าร้านแรกที่ออกนอก
กูโซเลยบ่ดำกูโซตายเลย
บ่ได้ตายแต่กูผู้เดียว
กูได้ยินแต่ว่าแหล่โซตายมันไม่บ่ดำโซตายอีกบ่
โยตาย
กำลังลวกหอยพี่น้อง
มึงได้น้ำตาลเลยเหรอ
วัน Happy Birthday วันเกิดบ่าวหมี
สุขสันต์วันเกิด
บ่มีบ่
เฮ้ย มึงคือบ่ปาร์ตี้ อ้าวอีเจดำมึงไล่เขาไปแล้วมึงดูผู้ บรรดาผัวอีเอื้อย
เอาเมื่อน้ำน้องเยี่ยมกันน้องมันหิว
มาดามมันหยังก็บอกอยู่
บอกข้าวโกมาภาษา
ฮะ
ข้าวโกมาภาษา เกี่ยวให้ใช่วะ
ตามมาแล้วก็
เขามาเอาเกิบอยู่ในนี่แหละ
ตามมาแล้วก็ซื้อน้ำข้าวมานำเด้อกันอย่างกันเด้อ
สาวจ่อยพ้นโต๊ะเพราะว่าแต่งโตจะมาโลกกะเขาบอกให้เมื่อ
น้ำยางบ่มีคือเก่า
ฮะ
อาบน้ำ
เธอเอ่ยไม่ใช่เลย
ให้มันสุกหล่นเฮ้ย
เกิดมัน
ไปอาบน้ำน้ำหนาว
ปูน ไปอาบน้ำให้เมียหน่อยปูนมันอยู่ห้องน้ำปูน
ป้ามาสิอันไปงุ่มโลกะได้นี่ติ แล้วบางหญ้าเด้
กูจะเป็นลม
หนาว
ปืด 3 บาทยังบ่เห็นหัวสินกะ
หนาวคือเมื่อยเมื่อยลกวะ
ตายแล้วนะซู
กันแล้ว
แห้งลายให้ตานี่นะ
เนาะ กล้าจนแบบนี้เนาะ
โอ้
ลูกชายแบบนี้
ย่างเองเสิร์ฟเอง
ว่าช่องตาน่ะก็คือว่าไข่อยู่
ว่าตาทางไข่ตาทางนะ
เศร้าหรอพอพ้นนี่ฮะ
ตาดู
มนุษย์พี่น้องตก
มันลงไปก็
ใช่ว่าตาลุ่มมาสอนหยา
นะบ่ได้มีน้ำในไหนา
บ่
ส่วนในสนะ
ก็ลงทุน แล้วก็กระเดา
เงิดเด้
ตกตกคน
จะตกแนวใด
ลูกดำครับพ่อลูกดำ
คือเทิงนี่บ่ได้ถอด
พี่น้อยกล้าบ่เลือบ่เอ้ย
ครับ
เหลือโพด
นาก็ยังว่าได้ ทอดเครื่องก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเหลือบ่เหลือ
บ่เลือก็มาดำหน้าเอาแน่
ไม่เพิ่งบ่
แต่ว่ากล้าซื้อข่อยงามอยู่สิบอก สูงก็สูงแบบเนี้ยมันเพียงกันนะ
แรกทั้งเรื่องดำเอง
แล้วซากอยู่แม่นสิมีหยา
ลบเองดอก
โลกก็ง่าย
อันนี้บ่ว่า
แต่ว่ามันบ่ทันได้ดำมันก็เลยบ่โง่บ่ฮักกัน
เออ
มันนี่ก็ยังบ่ทันเต็มที่
เบิดมือบ่ได้หอนก้าหอ 80 เนาะอี
หอยน่ะลวกแต่ละเทื่อน่ะบ่ได้สุกพี่
เนาะเฮ้ย
ว่า 50จ้ะ
น้องเอ้ย รอบนี้น่ะคือสิสุกคักอยู่รอบนี้
บ้าได้ 70 ปลาย
70กว่า
เปลี่ยนน้ำหน่อยกว่า
อีเอื้อยหาว่ะ
บ่เปลี่ยนบ่
บ่
เออ
อีเอื้อยได้ก็ 70 ปลาย
เมนูหยังก่อนนี่นะ สาวจอย
หา
เมนูหยังคะ
เมนูวันเกิดแบบสะคอนค่ะ
มีหยังแหน่
นี่ หมูย่าง
หมูย่างครับ
หอยค่ะ
หอยแครงค่ะ
พี่มึงแนมมาพี่มีหยังแหน่
ไก่ผัดเค็มค่ะ
อืม
มีหมูมีหอยมีเค็ม
ยัง
ตีนไก่
มีกุ้งมีตีนบ่แม่นเฮ้ย
ยัง
ตีนไก่
ตีนไก่ค่ะ
กูก็ได้ว่ามีก้า
บรรยากาศ
โลกะหลายเป็นบ้าโลกะได้จังหมาดมื้อนี้นะ บ่สัว
ไอ้ก้า70ปลายอีเอ๋
จะไปเนาะบดมือเนาะ
ตั้งแต่6 โมงเลยจะไปได้ขึ้นอีกนะ ขึ้นแต่ว่าจะเอาเขาก็ลง
จองมูเถอะ
อืม จักแม่นหยังมาละแม่เข้ามาโลด
อามาก็สิขายให้
โอ้มึงดูกูสิว่าได้ซะนะ
ลาบ้านนี่ลาว
โอ้ เออนั่นสากกระเบือน้ำอีจอยนะเอาโลด คันแห้งบ่แม่นบ่
ไปละ มาไงครับมา
ไม่ชูทงหนึ่ง
นี่
อืม
น้ำยาขวดหนึ่ง
อืม
น้ำข้าวซอง 5,000
โอ้ย
ไม่กระแสไปเลยนะนี่นะอ้าว
เอาสักขั้นเนาะ
อืม อืม
ฮะ
อืม
จอกย่างเมื่อแล้วมูสุจอกย่างนะ
ไปมึงสิไปสกกะไปแน่โอ้ย
เนี่ยเขา
น้ำจิ้มหกรสทุกคน
บ่ได้ซื้อต้นหอมมาบ่
ทีมงานดำหน้าเข้ามาบ่ครบด้วยพี่น้องฝนตก เนาะ มื้อนี้ก็กินงานวันเกิดบ่าวมีไปเลยแล้วก็ ซื้อของมาให้ทีมงานดำหน้ากิน
ก็เจอมันมีกันลายไปว่า
ยามกลางเว็นมันก็บ่ตกแล้วฝนก็เดย มันก็มาตกตอนเฮาสิกิน
จอย บ่มีเรากินวันเกิดแล้วเลี้ยงดำนาขอบใจบ่มีลายเดิมหมดเหรอ
ก็สี่อย่างเนาะ
บ่าวมียังบ่ได้เรื่องเลี้ยงมึงจักบาทอีจอยงานวันเกิดมันนั่น โอ้ย
แล้วเข้าทำไม
แล้วก็เฮากับ โอ้ยพวกได้บ่ได้มากก็กินที่ล้างสูบ่ต้องน้อยใจ
อืม
ไปกินตลอดอะไรอยู่ในนี่นะ
มากินกันมือใหม่จ้าจ้า
เออไผบ่ได้มากก็เดี๋ยวมือใหม่จะกิน
มาแทนกับแม่แล้วบ่ได้กิน บ่มาแล้วฝนตกกัน
ว่าสิโทรบอกมันอยู่ปัดฟ้าคือฟ้าคือพ้นมา
พอมันเมื่อแล้วบ่พอ
แม่น้องแทนกับน้องแทนกับบ่ได้มาดอกพี่น้อง
อยู่ในเทียงนี่เด้โก
เออฝากเมื่อไหร่พอมันเลย
เอารถขับมาเอารถไป
บ่าวดาวกับน้องน้ำ
ไม่
ฝนกับตกผ้ากับแตกบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่อยากกะสงครามโลกครั้งที่สี่
เรื่องสำคัญ
ดูท่านั่งแต่ละนางสิทุกคน งานวันเกิดอีเอื้อยเพิ่นแม่นไฟดับ งานวันเกิดอีมีเพิ่นว่าฝนตกจั่งแม่นหยังเราบ่ได้ยินเสียงหยังจ้อย
โอ้ยกันเป็นธรรมดาละอาบน้ำเนาะ
ลงมาเด็ก
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้อง ถ้าว่าพอดีพี่งานถ้าว่าเนี่ย
มาอีจอย
เข้ามาเฮ้ยเข้ามา
ประจำตำแหน่ง
สบายดีพี่น้อง
สามหนุ่มสามมุม
สบายดีป้าลุงแม่
สบายดีพี่น้อง
โอด
ผู้ใด ผัวนางเอื้อยอีเอื้อยไปนั่งเฮียนผัวของผุนไป
เอาน้ำยันลงไปน้ำร้อนกินลงมา
อืม
เอายังก็ได้
เฮ้ย
ห่วง
ยังเลย
มันหายังว่าอีจอยว่าตั้งแต่เว้นๆพู
บ่วง
อันนี้นะบ้านครัวโน้เป็นบ่คะ
เอา
มีแห้งแล้วเนาะ
ขีดเป็นเยอะ
พี่น้องจ๋าเสือเมียบ่
เดี๋ยวเมียไป
เสือผัวนั่นเสือผัวนั่นเปีย
เบิด
ผัวกับเมียใส่เสื้อน้ำกัน
แม่เสือผัวเมียกันสิคะ
เอาทุ่งไว้น้ำแป้งบ่
ปีที่แล้วนี่เป่าเค้กอยู่โรงพยาบาลพี่น้องเอ้ย อยู่ห้อง
มาเฮ้ยมึงจะข่าวทางไหน
อยู่ตึกพิเศษแขวงสะหวันนะเขต
ว่าอีจอยนะมันจะข่าวทางไหน
ชั้นสองห้อง222นอนเฝ้าเฒ่าแม่อยู่เนาะ
เอาไว้ใส่เปลือกหอย
ประวัติศาสตร์ เป่าเค้กอยู่โรงพยาบาล
โอเคแต่
ตั้งกล้องอยู่ทางไหนฮะ
เอาใส่ประมาณกัน
อันไหนน้ำผัวเนี่ยผัวสื่อวันได้แน่
อันนี้นะพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่ชื่อว่าฮัมแรก
หำแหล่น้องมาคำ
อันนี้พ่อรองชื่อว่าโอมค่ะ
ผัวโอมกับผัวหำแหล่
ค่ะ พ่อใหญ่พ่อรอง
ต้องดำหมดมาสับปะตกนัก
พ่อน้อยนะแจ๊กอยู่ใส่
น้อยเอาหมวกให้ลุงใส่หน่อยไหม
จ้า อาจจะดำ
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินหมูกระทะ
ย่อยเอาสบายดีพี่น้อง
ตอนนั้นบริพร
เลิศมาก
ไม่ลงหัวลง
อันพอนี่
แล้ว
มันใส่มันเป็นได้จอย จอยเขามันซ้ายมันสั่นก็บ่ต้องดึงลงไป
สายมัน
ยามันจัดนี่
เออใส่นั่นแหละเอออยู่แล้ว
บัวละรถ
เอาคาดไว้ในผมนั่นซ้ายมันนั่น ซ้ายมันน่ะสาคอนซ้ายมันมีอยู่ เอาคาดไว้หน้าผากนั่น
บรรดาผัว เจ้าร้อย ไอ้ผัวใส่น้ำแน่
เอา คุณจะมาหกอัน
เอาไปซื้อยัง
เอามาใส่นี่นะ บ่
ไอ้พอซิน
เออก็ว่าอยู่
มันจะอยู่หัวอยู่ หัวได้
<laughs> ทีมงานดำหน้าครับบอกโหพี่น้องเดี๋ยว เลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่ เดี๋ยวดำหน้านี่
ฝนตกนะพี่น้องขอสิบริมาครบ
เฮ้ยพอเอาแนวมาใส่ร้อยด้วย
เดี๋ยวดำหน้าแล้วจึงเลี้ยงใหม่ เนาะ
ถืออยู่ว่าเจดำ
โอ้ยนามาขาดนะ
กะคิดเป็นว่างานมันเกิดบ่มีซะในส่วนตรงนี้ละ เดี๋ยวจังซื้อใหม่จัง
โอ้ห่อนเลย
เลี้ยงใหม่ทีมงาน
เอากินเลยนะกินเลยกิน
คือบอกกินเห็นพวกอิ่มเออเห็นพวกกินก็อิ่มใจ บ่
ได้พวกกินนะพี่น้องค่ะเมียน่ะกินแล้วกินได้ป่ะ
ตากได้100เศษนะเด้อ
เอาใส่ก่อนด้วยนะ
สาครมานั่งฟังพี่นะ
เรียกไปพี่น้องไอ้เมื่อไปไม่ได้
นี่ตากเลยร้อยพันนี่
มาพี่เตียงมึงลูกก่อนให้อ้าย
ตั้งไงเขานั่นนะ
อย่างมากก่อนเนี่ย
นี่เอายับออกตัวนี้ตากหายประดากูพัวมึงนะ
เอา
มึงอย่ามาใส่กูได้
อ่ะ
ได้
ผัวกับผัวมึง
เออ
เอา
เสื้อผ้าหาให้จิสิว่าจะคน
กูลวกให้เลย
ผัวกูยังพอหว่าได้บ่
อุ้ย
มาพี่
โอ้ยกลัวลานบอก
มาอยู่พี่ สาคร ข้ามมา เร็ว
ไปขโมยพี่น้องจังสิไป
อย่างรถอย่างรถ
ลูกมาเครื่องกลางนี่โลด
ใหญ่แล้วพอนะ
พ้นกับพ้นแห่พ้นว่า
ต้องการกันต้องหน่อยร้อย เอานั่งไปข้างกล่องคุณเลย
เอ๊ะเลย
หนู บอกว่า หนูไปใช้ข้างกล่องน่ะ
มันก็บ้างได้
มาค่ะกระดาษมันจ้อยข้างกล่องเที่ยงเลย
ผมรู้มาประมาณบ้านไปจะเป็นรถ
ร้านที่ร้านที่มันเนี่ยมันก็มี ที่ทำได้ก็สุดเอากิน
เป็นคนกับเครื่องเรื่องแม่ข้างหน้าก็ได้
ย่างมาที่อันออกไปเนาะ
ไอ้กระโหเนาะ อันนั้นเปิดเดทอันนี้ปิด
ถ้าที่ดีก็บอกว่ากิน
เอาเป็นว่าจัดงานเลี้ยงวันเกิดบ่มีซะเดี๋ยวรอบหน้าจะเลี้ยงทีมงานพี่มาแล้วพี่ เอามาให้ลุงเหมือนลูกหาได้ยังของขวัญนะโอ๊ยจะมาเลิศเลอะเปอร์เซอร์แต่บ่
เอาสิไม่ไปเล่นตุ๊กตาบ่
เซอร์ไพรส์
วินางลงในกว่านางลงให้ดีๆ
นั่งลง
จะซื้อกระลอกอย่างนี้กระลอกบ่ มาบอกคนนึกว่ากระลอก
ของขวัญมาให้
ร้อยแกน้ำมือลุงกินหน่อยนะ
ไปเปิดออกมา ไปเปิดเค้กออกมาหนู
เปิดแก๊สนะแม่จะบอกแล้วว่าได้เพราะคุณน่ะ จัดงานแล้วขอน้ำลุงคืนบ่
เออดึงออกมา ของลุงอันนั้นนะออกมาโลดเออมาพี่มาพี่
น้องโอมใส่แม่มือได้เลย
วางลงนี่
ก็จะเตรียมโต
เครื่องยังไม่
เอาออกมาของเจ้านะ
นะคะ
ได้ไปปั้นซ้ำ
จับดีๆเด้อ
ปั่น
ดูโห
แต่การค่ะ
ร้านสาว
เออจะได้ว่าปั่นร้าน
ไปลูกไป
เพราะว่าก็จะไปปั้นกับเขาเออ
นั่นเป็นเฮ้ย
เออ
จะเป็นเลิศเลย
เอา
โอ้ยมึน
โอ้
มาเลยกูตัก
มาแล้ว
เอาสิไปสายมาพี่
ไปเปิดเค้กให้ลุง
มึงเอาถ้วยมึงน่ะมากูสิตักให้
แม่เสียแม่หาย
เออ
เออก็มึงสิใส่อันนี้
ดอก
อีนุหันกล่องมาทางกูดูนุ
ได้ กูสิใส่กับปุ๊
อีนุเอ้ย อีนุเอ้ยลูกเอ้ยหันกล้องมาหน่อยลูกเอ้ย
ครบรอบกี่ขวบนะคะ แล้วก็
ครบรอบ36
36เท่ากับค่อยเลย
36
จะเป็นมึงเถ่าเนาะ
เกิดปี 1986
ถูกต้องค่ะปีเสือ
36 ปีแล้วหรอคุณอา
ปีเดียวกับแม่น้องเคนพี่น้องเลย
เอา
ปีเสือปีขาน
กูดึงออกผิดทางมานี่ อะไรยังไง
แต่ว่าเขาเกิดเดือนนั้นเดือนเก่าเดือนกันยา
บ้า มาแจวนะมาดู
สาพร
เออบอเนาะ
กรกฎาเนาะ
เกิดวันที่ 7 กรกฎาคม
ทุกงาน
แก้วมาไหน จอย
อยู่นี่ค่ะ
อ้ายสิได้กินเค้กก้อนใหญ่แท้
เจ๊ดำ วันที่12กันที่วันเกิดเลยเว้ย
อันนั้นนะของร้านสาว
นี่ต้องเป่าเค้ก
มันเกิดใครเฮ้ย
เอ้า
สิ
วันเกิดร้านหักตัวเด้ ปลาเค็มปลาเค็มเหรอ
เออ
อีหม้อสวยนะ
ก็ใช้ขวดน้ำ
นะเฮ้ยอาบกันทุกตัวนี้
ได้อีร้อยห้องอีร้อยนะร้อย
มินี่จะใช้ก่อนตอนจะซื้อลุงกินหน่อยนะ
น้ำมาใส่ตัวนี้นะ
เออตั้งสุดตัวนั้น
ว้าวเลยประเสริฐค่ะ
พี่ก่อน
นั่นมาไว้ข้างหลังคุณอาเบิร์ดแล้ว
เด็กๆอยากกินเค้กไหม
ไว้ข้างหลังคุณอา
นี่
ไอ้อุ้มยังขอว่าใกล้ๆเมียเนี่ย
เบิร์ดแล้วนะ
อาบเขา
เออ
สิตั้งเค้กใส่นี่
กินให้อิ่มเด้อ
นี่
เอาน้ำทางหลังเจ้าคอยวางไว้เห็น
จิกลงนี้
มีงานดำนา
น้ำเฮ้ยกูจะมาใส่อันหมอ
เออแบบนั้นแหละ
น้องดาวน้อง
ออกได้เลย
เอาน้ำมันแท่นบ่
น้องน้ำก็มาบ่ได้ฝนตก
ได้แล้ว
บ่ได้กินยอดล้างคนไหน
แล้วมันหนักก็ได้ใช่แล้ว
กินยอนล้างซูผู้ใดบ่ได้มานะ
บ่ได้มาก็เยอะเพราะว่าตกแห้งนี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
ตกบ่พ่อผ้าเหลือมผ้าแตกพ่อ
ผ้าเหลืองผ้าเต๋
จักมันยาง
ตั้งแต่ 4 โมง
แล้วก็ยังโมงก่อน
4 โมง
ตกพอปานนั้น
4โมงกว่าๆเนี่ย
อีแห้งกับบ่แห้ง
มันก็ขึ้นมาเลย
ไม่ใส่อันเทียนนะ ใส่เทียนนะตัวนี้นะมียุ
มินนี่ซื้อเค้กให้ลุงกินน้อยพี่น้องเอ้ย
ดีใจด้วยนะคะ
ก่อนได้ก็จะซื้อหนู ป้า จะไปขอเงินนั่น แม่มาอ้อนจะบอกมันนี่นะ เอา
เมื่อวานที่เงินซื้อเค้กกับเงินลุงเอง
ไม่ลุงจ้า
ส่งสีคืออะไร
อร่อย โอ้ยลอย
ป้า มันตาหวยอยู่นี่
ฮะ
เบิ่งกันยาวๆพี่น้อง
ครั้งแรกก็ให้คุณไปนั่งหน้าให้ลูกมานั่งอาบน้ำพี่น้อง
เนี่ยอีสุก
บ่มีเทียน
เตรียม
บรรดา
บ่หนู
เนาะ
พวกนู้นนั่นยัดใส่ยัดใส่พี่น้องจ๋าเมีย
มินี่
พอดี
บ่มี
นั่น
วันเกิดบามี
เทียนบ่
อีกแล้ว
พอดีเลย
แกะ
จัดไปเลย
ลูก
ลูกลูกล้านล้านบุตรจะได้กินกันกินเงินล้างเอา
ที่ข้าวน้อยใจ
คงมาก
น้อยใจเนาะ
เมียนแล้วก็เอาอันนี้ขึ้นไปเสียบบ่
มันใส่ในทงยางบ่แม่นมีเทียนบ่
กระลอกกินด้วยนะ
ว่าที่บ่ได้เอาเทียนไหน
โอ้นี่เด้
ครบรอบ36 ขวบ
ตอนแรกก่อนคุณไม่นี่ชื่อนะ
นี่
เกิดเดือนอันเดือนเดียวกับน้องเพนเนาะกรกฎา
จะได้น้ำจิ้มบ่ได้บ่
คนกินก็กินไป
ปีที่แล้วเขาเป่าเค้กอยู่โรงพยาบาลเนาะ พ่อแม่
ปีแล้วได้เค้กสาวลอยอยู่โรงพยาบาล
เค้กกูนี่
ไปโรงพยาบาลนะจ๊ะ
โอ้ยมึงเราบ่ได้ข่าวใจติสาครกูน่ะแสดบอกให้นางร้อยนะซื้อเค้กมันมากูเอาเงินให้ you know มึงก็คิดว่าเค้กร้านเช้ามึงติ โอ้ย เค้กกูนี่
ปีนี้เป่าอยู่เรือน
ปีนี้ก็เค้กกู เข้าใจไหม
ไปเป่าอยู่โรงพยาบาลกับยันมองกับเห็นเด้อจ้ะ ปิดไฟเจ้านะ
ว่ามันสิใหม่มือกูวะ
ทำไมที่ทำ
ลุงทำแหละ กินหมูป่าหมูจีนเนาะ
เด็ด
แกอะไรยุ่งหอย
ก็ฮอด
โอ้
เอามาดูเพื่อนเทียนนะ
คนนะ
กินบ่นะ
กินให้อิ่มได้ประดาพวกพัวหนู
มือเจ้าก็ทำมาทำมันดำหน้าสวยแล้วซาเต็มที่
เมืองขอนจูด
มือมาทำคะแนนเด้อค่ะ
ร้านซ้ายพี่น้องเอ้ยย่าห้องห่างละ ห้องห้องบ่ทำสาวเพิ่นน่ะป้า
ก็ง่ายๆกับพัวนู้นนี่แหละค่ะ
ห้องแม่เพิ่นน่ะเอื้อไปเจ้าก็ห้องเฮาละสาว
เอาเทียนหยอดลงไปสเค้กเลย
ถ้าเตือนง่ายๆก็ง่ายๆกับพัวนู้นนี่แหละค่ะ
ปิดไฟ
ปิดไฟดู
ปิดไฟนะเด็กๆวางจานก่อนลูก
โอเค
เตรียมเป้าเดอเมนคนละก้อน
ไหวร้อยลูกอีน้อยเท่าไรน่ะหกขวบ
โนมึงถอยไปลูก ถอยหลังออกไป
นี่นี่ตื่นเต้นอยู่ลุงกินเนาะหรือเปล่าลุง
เออ อ่ะน้อยร้องเพลงร้องเพลงน้อย
น้องเต้นน้อย Happy birthday
ลองเป็น ลอง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
ไหวได้ป่ะนี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ครับ
อธิษฐานกับแม่นางงาม อายกให้ลุงนะแม่ให้ลุงเป่าของหนูนะ จับเอาน้ำ
เลือกไปจับน้องกินน้อย
เออ
หนึ่งสองฮึบ
น้ำกัน
มาแล้วกัน มาแล้วกันกับลุง
เปล่าเปล่า
อุ๊บ เออ
เป้าอันนี้
เอา
เปิดไฟค่ะไฟอย่าดับเคลื่อนมันเกิดหนูนะ
เดือนหน้า
มันเกิดผีสิง
แล้ว ไฟดับบ่
มันเกิดผีสิงแม่
อีน้อยมันเกิดอาพี่เรียนมันโตไปเลย ที่มี
ปลาลงหลีกูหัน
วันเกิดอะ
ก่อนนะ
วันเกิดของนางนะ สิบมีผู้ซัพพอร์ตพวกเจกากีแหละ เออ เจกากีนี่ห่วยของขวัญมารัวๆ มีข้าวกินให้ลุงกินก่อน
มีผู้ใหญ่ที่มันเจ้ามันเสีย
ตากินก่อนเถอะ
การแข่งข้างในและ
แต่เราตากิโล
คนจะตกนะ
อันนี้ช็อกโกแลตเอ็ม
ปีนี้
เราจะกินอันนี้ ว้าว
ก็ได้ไล่กะหน้าน้ำใหญ่อันหมอหนึ่งก็อ้าว
ได้
ตากิน
เอ้าคนกิน
เจ้าเลย
อืม
เดี๋ยวจะตักแล้ว
หนูอยากกินก้อนได้เด้วันนี้
อวยพรให้ลุงนะแม่
ขอให้คุณอามีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยยิ่งขึ้น พาหลานไปเที่ยวดุๆด้วยจ้า พาหลานไปเที่ยวสวนน้ำบ่อยๆด้วยค่ะ
อ่านไปหาลุงผม
ลุงกินน้อย
ขอให้อยู่ดีมีแห้งนะลุงกินหน่อย
โดย
ขอข้อเงินยังได้ก็ให้ได้
โดย
ป้าหนูไปเที่ยวเลยเลย
ขอหน่อยขอไล่กันให้ได้
ถามตัวหนู
เจ้าจะไปเที่ยวใส่
เที่ยวอะไร
ขอของขวัญลุงนะแม่ ขอของขวัญ ของขวัญวันเกิดจะมาให้ขออย่างนี้
อ้าว
ก็ลงน้อยชื่อ
กินเค้กพี่น้องเอ้ยกับมีความสุข
เขาก็เสือกเขาจะมี
บังดูหลังจากที่เป่าเค้กแล้วฝนก็หยุดตก
อ้าว ตั้งแต่ข้ามมาถ่ายยุดตกกับยุด ว่าสิมาเตเว่นก็เอิดเอิดเอิด
มากินกันพี่น้องมา
ก็เลยมา
ความสุขเฮา
เป้าเค้กแล้ววันนี้เบิร์ละผล
ได้ไปได้กินหรือเปล่าคะ
<coughs> ลุยจ้า
คะสะดุดค่ะ
เดี๋ยวกินอาหารก่อนคอยกินเค้ก
ใครมาสู่
รถไฟมา
เยี่ยมครับ
เอาดำของแท่นน่ะ
นี่ไงสื่อเผินอีมี
ขอบคุณสำหรับเค้กวันเกิด
จากน้องมินนี่ลุง
น้องมินนี่
เออมันเอา
Happy birthday
เอาต้องลงสตาร์ทอยู่เค้กนี่ โอ้ยบ่มีใครสนใจกับเค้กเลยสู่
เขาหิวข้าว
โอ้โหพัวหน่อยพัวใหญ่กับ
อาบ่ ไปแล้วสูตรเงินเขา
เอา
เมนจะ
ขอให้คุณอามีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยยิ่งขึ้น
เดี๋ยวอีก
ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกประการนะคะ ขอให้ยอดวิว เป็นล้านล้านวิวนะจ้าหนูจะแสดงเงินนำอีกตลอด ขอบคุณว่า
มันอยู่เป็น
มึงมาพ่อแทนเบา
ขอให้มีความสุขตลอดค่ะตลอดปีและตลอดไปนะคะคุณอา
สาธุ
มันสิหายพี่น้องมันซึ้ง
ขอบคุณสำหรับ เค้กวันเกิดและขอบคุณ
พี่พี่พี่
ทุกคำอวยพร
พี่กูพี่ ขอบคุณกูพี่ อ้าว
ขอบคุณสำหรับผู้จัดงาน
ขอบคุณสำหรับนาย
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรสุขุสุคนที่อวยพรทาง Facebook YouTube อหย่างก็ตามพี่น้องขอบคุณบรรสุขุสุคนแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ มีเซอร์ไพรส์ ย้อนหลังก็มี
ขอสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน
อะไรพี่น้อง ที่สำคัญก็คือขอบคุณสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันทุกๆคน และก็ครอบครัว
อีจอย โอ้ย
ใจอวยพร